จอบมาแล้วครับ อย่าเลยบ่ได้ไปเลยลงให้ลงหน้าเลยแพ้มข้างหน้าขาดเลยเดี๋ยวนี้ แล้วจอบ
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องสบายดีตอนเที่ยง
ปลาเพี้ยนะ
เอ้ย
เก้าสิบเลย
สามมือน้องนี่เฮ็ดหยังหันหน้าหันหลังสิอยู่นี่
สบายดีพี่น้อง สบายดี โอ้โพดว่าเย็นว่ำว่ำเย็นจนหนาว
ผู้ใดอันนี้น่ะ
สบายดีป้าลุง
ลี่กินอีกโอ้ย
พอชื่อแล้ว
ใส่ขี่จิล่อ ถ้าเสร็จยังมีเมนูหยังมานี่
เฮ็ดหยัง เมนูหยังทำบรรยายมาครับ
อันนี้มันเมนูหยังมานี่
ใส่ขีดที่รอพี่น้อง
เอ้านี่เวียกโตนะ
ปิ้งลูกชิ้น
เอาปิ้งลูกชิ้น ปิ้งฮอนดอกกินกัน
นั่งแต่ปลานาก็อยู่ได้
โอ้ยพี่น้องอันนี้เป็นกับแก้ม ปิ้งลูกชิ้นอันนั้นก็กับแก้มอีก <laughs> ฝักข้อ
เป็นทางกับแกมเป็นทางกับเขา
คือ มัน
พี่น้องของเรา
ชื่อมองลุงชื่อมองไว้เอาอยู่ดังนะครับ
ดังไฟเรียบร้อยเนาะ
มองผิดก่อน
กินข้าวอยู่เที่ยงเทิงมื้อนี้เฝ้ากะ
ไอ้ร้อยเอาลงใส่นี่นะ
ปลาเพี้ยนั่น
บ่
แกนี่ลูก
ปลาเพี้ยนั่นเขาไล่มองขึ้นไป
แกะแล้วก็ลงใส่หม้อนี่ครับ
นี่ตัวเลย
นี่
ลงใส่หมอนี่
แกะบ่คือเจ้าเคยแกะนั่นแหละ
โลนึง ที่
เอาลงแช่ก่อน
คือปลาเก้าโลมาทำทำนั่นเลย
กันเปลือกก่อน
เออ เทลง
อย่า
นั่นละ
โลละสิบไปซื้อซื้อต่อของข้า คือแม่ตาจานนะโลละร้อย
ปวดที่หลอดจี้ทำไมกระแสบมันทำไม
เอาไปรับปรากฏมัน
ปิ้งใช่ไหมก็แซ่บเลย
ปรากฏหาลูก
มันสิปิ้ง
โอ้ย
เย็น
เย็นอีหลีลมคักอีหลีเนาะอยู่เที่ยงเทิงเย็นอันนี้
น้ำคอยแล้วก็มองมากลางรัด
อยู่เที่ยงเพราะว่าร้อนร้อนอยู่เที่ยงลุ่ม
เอาข้าวเดียวเนาะ
เที่ยงเทิงเพิ่นเย็นแฮง
มา ขึ้นคุ้มเลย
บัดเฮาเที่ยงลุม
บ้านถือบาทหกบาทเจ็ดมันห้างเงี้ยง
อ้ายก็ยังเอิ้นนี่เที่ยงลุ่มได้แม่นแท้
มันค่อยลงมาก็เลยฮ้องเที่ยงลุม
เอ้อ พอเราเอิ้นเที่ยงลุ่มเขาเจ้าบ่เอิ้นเที่ยงเทิง
ทันที่ทางนี้นอนกูว่ะ
ข้าวเดียวมันเหลือน้ำเบิดมันลองจ่อ
เทียงกลางนา พี่น้องเย็นเนียง
โบยาแล้วเขามองมากัดน้ำคอยแล้ว
กินข้าวเที่ยงพี่น้องมัน
พู้น ถูกใจเนาะได้ปิ้งลูกชิ้นเนาะ
อืมมันเห็นมอง
เอาทีมใช้เนี่ย
ใช้ถุงเก่ามันนั่น
มันบอกคือ บ้านแถวบ้านเขาก็ลงไปเนี่ยเขาเงี้ยงไพ่เนี่ยมันบอกว่ามันน้ำน้อย
เพื่อจึงจูด ไฟเขาก็ติดเต็มเตาเบิดละเบิดละ
เงี้ยงเป่าเขาแจ้งได้เนาะ
จักหน่อยจึงปิ้ง
ปิ้งลูกชิ้นจ้าอู้
มา
ทำ ปิ้งอะไรลูกชิ้นนี่ทำมาเด้อมาเด้อ
ไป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 พาไปที่
มาเด้อมาปิ้งลูกชิ้นเด้อ โอ้ยลมเย็นขนาด เย็นจนหนาว
มามาจีเด่นแท้ พอเด่น
บรรยากาศดีดี ปิ้งลูกชิ้น ไอ้
ออก
เจ็บ
ไปนอนก็ออกแล้วก็แล่นลงน้ำ
จิ้มแจ่ว โอ้แจ่วลูกชิ้น เผ็ดแบบจุใจไปเลย
อันนั้นมีลูกน้อยแห้งกันมันสีแดง
บ่มีไม้คีบเอามือใส่ใส่มือเอาพี่น้องเลย นี่อ๋อได้ยินแต่เสียงลม ได้ยินแต่เสียงหอมลงไปไหลงูอ่ะ
โคตรจบดีเนาะ สาวนะ
ว้าวทำชิซุกแล้ว มือเล็กเลยนี่นะ
ไหวมาก
อยากยุ อยากแห้งแหละ ของหมักเพลปิงสิพี่น้องเลย
สุขใจเรียบไปนอนบ้านนา ซอกหลบ
ใส่มือไปเลย ใส่เล็กเคียบมันเซย
ตัวนี้ชุกแล้ว
ยัง
จ่ายอยู่รอบน้ำบักเพิ่งใหญ่เขาทำมันสะพาน เขาสะพาน แล้วมันไปเกี่ยวเล็ก
ฮอน เอามือนี่คือเบ็ดทรงผม หื ห้องเพลงนี่พังหนึ่งกว่า ไป
มันบุยลมมันเหี่ยกะทีฮอด
อืม
ลมถังกับ ควันพัด
อืมหอมอะ ยามลมโซยมานะเอ้ย
มันนอกครับ
ห้องดู
ตัวนี้ชุกแล้ว
ว่าอุก้อนทันอยากกินนะ
ชุกแล้ว
ชุกแล้วเว้าห้อง ยามลมโซยมา พาใจหน่วงหนัก
คิดถึงรัก
คิดถึงรัก
ครั้งก่อน
ครั้งก่อนนั้นคือลันจวน
ใจ สาวลมวนกันกำลังไปหลังซอย ลมสวยมา
ลมใจมา
เธออยู่คนใด
แตดแตดแตด
ชุกแล้ว
ยัง
ปิ้งสุกเรียบร้อยพี่น้อง
ปิ้งลูกซีนปิ้งฮอทดอก
ฮอทดอก ใส่ยกมาเบิ่งดู เอ้ย
เอาลงมา อ้า
อ๋อ
มีปาร์ตี้อยู่เถียงนา
กินข้าวเที่ยงกันเฮา
ไปยกไป
โอ้เย็นเย็นเย็นอ๋อสายมันก็
อยู่กันหาหาชีวิต ปูสาดกินอยู่นะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
บรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมาแล้ว
จอยมาเด้อจอย
อาแม่จ้อยโอ้เพิ่นหยอกพ่อเพิ่น อุ้ย คือแท้
ต้องอะไร
เมืองพี่น้องแนวมักเท่าจอยแล้วนี่
ไทยน่ะ
ลองซื้อโตนะ
เดี๋ยว
ครับ
บายดีออกพี่น้อง
ไป
พี่น้อง
อันนะพอแล้วตกกาให้
เนี่ยน้องกะ
กี่หล่อ
นี่บอก กวดจิโร่ ปิ้งลูกชิ้น
คือฉกวะ
ลูกชิ้นนี้ จากเลยล้างน้ำไปเลย
เบิด
ฉก
หมูบ่
จังหวะ ฮาชิบุกระบูดอยู่อันตู้เย็น ครับคุณเด้อ
อืม
ไฟดับดู
เออ เออยันแม่หรือเปล่า
ไฟดับดู
มันน่ากับโต๊ะกล้าบ่เนี่ย
ชื่อน้องแต่
ไหน
ลูกชายโหดไปเนี่ย
ไหน ดูเลือดบ่
ลูกชายโหดไปไว้โต๊ะกล้า
บ่นะไฟหลักง่วนซื้อ
คือมาเผาใช่หรอ
ไฟ ทำกินยาน้ำมัน
แซ่บเยอะ
นี่ว่าใส่กล้องนะ
แนวหมักบอกปาก เย็นค่ะ
บอกเฟ่มันตก ของเพิ่นมันอย่างเงี้ย
แต่สรุปนะ
บ่เลยคือบ่มาโจกเนี่ย
นี่
ไก่ที่ลงก่อนลงไป
เราจะมาใจเนี้ยก็เอาเอาอย่างไรฝุ่นเนาะ นี่ มันมีฝุ่นกันไก่มันไหล
มันได้หาย น้องพูดหรือเปล่า
มาพานเนี่ยลูกชิ้นสม
มันคือจบ
ว่าอยู่
ไปกินข้าว มันเคยไปดับดูไปน้องแต่
ชื่อบ้านน้องแตะนะ
เขาบอกให้เอาที่สุก
เขาเป็นตาชื่อดอกจ้องนี่ไปนะ
เอาจะไปชื่อ
มาน้องแต่นะ
มา
แต่ละเทื่อนะ
ไฟดับบ่
ดับได้หรือเปล่า
ดับดับเป็นมือเราได้เขาเห็น
นั่นแหละจังหวะนั้นชมยอดไฟดับเนี่ย ไฟดับดู
แต่ทุกคนสมรบไทยว่ะ
บ้านนาว่าค่ำบ่เนี่ย
ก็เรียกกันนอนพี่น้องเอาเย็นค่ะ
เย็นจนหนาวเลย
เอามามาเวลา
มือแรกเลยปนอีกเด้อไม่ไม่ง่ายปนไม่ง่ายอยากปนที่เรา
เขาจะฟังกันไปก่อน
อันไม่ได้เขาจะชิบหาต่อ
เตรียมกันเดี๋ยว
ให้ไปก่อน
เราเสียมเด็กมา
เอาเรื่องอะไรเตรียม
ต้มไหมเขาคนตื่น
เนี่ย เอาเครื่องขับรถไป
ตอนก็คืนน่ะบ่มีเสียมใหญ่ไป
เราไปที่ไหน
นี่มา
ยังบ่ได้มาอยู่ ไปจะสับ
โอ้ย
นั่งไงไปนะ
เชื่ออย่างอ้อ
ไปเป็นแล้วกูสิบ่ไปอีกว่าซั่น
ปวดมัน
จำเจ้า
อืมคือมันขอไปซื้อของ
เอาอันนี้ก็แล้วหิวเขานั่งมาเคาะ
เสร็จเลย
เฮ้ยหาเนี่ยมาปิ้งนะเฮ้ยอยู่ตรงนี้ปิ้งไก่
หาจับกันเลย เจ้าเดียวครับ
ปิ้งไก่เข้ามาปิ้งนะเลย
ไป
มันอ้อมนะอู้อันตรายแล้ว ว่ามันชื่อกับลูกชาย
อ๋อ หาชื่อไก่ใช่ปะ
ต้องใช่เป็นการว่า
อ๋อลม
ย่าอยากไปหาชื่อไก่
ตรงนี้เขาบริเห็นว่า
เอาไว้ง่วง
นั่งใกล้ ไม่ต้องคันขึ้นมา
หน้าเขาเจ้าประเทศ หน้าเขาเจ้าประเทศ
หน้าพอทอมันบอกว่า
เอาเปล่าน้ำไหมคะนะ
หน้าไหนปีหน้าเนี่ย
หน้าไป
หน้าไปปีตัวเนี่ย
น้ำต้ม
ไปหน้าไปทางนี้นะ
กินคนเดียวไม่เคยกินนะ
นะเขา มอสขนาดเด้
หน้าพระเจ้า
นะเขาพอพอแล่เด้
ขนาดปลาหลายปีเนี่ยพันยังบ่แหม่ปานใดเนาะ
ต้มผัดต้มใส่หมดแดงมันละสมดิเนาะ
อืม
นั่นมันเข้าไปจนเปรียบนะ
มันเป็นดินดากไรของเขาจะ เป็นดินดากเรื่อง แต่ของเขาก็กันเป็นดินท้าย
ของเฮาเห็นดับเบิลใช่ หน้าตรงใดก็ปานนั้น
อืมผักเสริม ไปกินเยอะ
มีแต่หน้าทงนะไม่ปังเลยนะจะดินดากเลย
มันผสมดีใจ
ถึงใจได้เลย
อันเดียวกันแล้วกับหน้าสุดโตนะ
บ่ปาก
ใช่ลูก แยกอยู่ เนี่ย
เงียบแล้วคะแนนมัง
งอกแล้วยังขับอ่ะ
จะเจอกินอ่ะ
บาทบักชิ้นบักชิ้นได้กินไข่ค่ำละหน่วยหรือได้เนี่ย
ยังวะ
ไข่มะมะลูกซี่
สไตล์เดียวกันแล้วนะ
เฮ้ย เคยนั่งได้ที่จอบยังลูกจอบมาม่าก่อน
อืม
ซื้อให้พ่อมือน่ะ แพงหนึ่งเรียกว่าเบิร์ดแบบนักไข่ล็อกมากิน
บัดมันนอนแม่บ่
เมื่อว่า
เสื้อซ้ายคนไทยมากินไข่ เอ้ยมาว่าตัน
ลุงยังบอกกินไข่แล้วก็
คนไทยมากินไข่
ยังไม่ขาย
ลุงจะลูกชูน่ะ
จากเพ้งอ่ะ
มีตัว
แล้วก็
จากเพ้ง
แล้วก็
ที่แล้วก็นอนฉันเนาะ
ลูกโกตีน่ะ
เออ อยากให้อยู่ด้วย
เรื่องของเข้าเนี่ยเที่ยวดันแล้วก็จะโตมันวี
เออ
หกเจ็ดศูนย์นะเฮ้ย
เลขวะ
อืมวันนี้เลขไทย
เลขออกไหม
วันนี้วันรวยพี่น้อง
บอกว่า
ยิ้มแล้วพี่น้อง
หกเจ็ดศูนย์
พี่น้อง
วันนั่นจะป่าคือนี่นะ
นี่ก็ยังโทรมา มึงเนาะ
วันนี้มาเราไปเลยแหย่กัน
จบกันมึงอะ
มันจะอุ่นหนาว
ดู
นู่นเลย
จุดเราอยากนอนดีเลย
เย็นเทียงถึง
หนาวกูนอนวันนี้นอนมาแล้วมันหนาว
ที่หลอกกับมันมัน
โอ้
แซ่บนะ เนาะ
ที่หล่ออยู่นี่คือมันคือ
กระทำว่า เอาไปมาผูกคอย
คือป่า
กัน
แม่บ่
นอนครับ
ย่องกินอีกแล้วมั้ย
เจ้าไปคุยถึงกันมาแล้วเปิดไปแล้ว
ไปบ่เอื้อย
หน้านี่ก็
ไปหาเสียมมาโลด
ชี้ยอดก็ได้ลูกเคยแล้ว ตัวหมอเมียก่อนเฮาอยู่
ยิ้มใส่เรื่อยเลย
เออเมื่อจะได้อะนะบอเรียกพี่อ้ายบอ บอกตาม
เอามันทำซ้ำกันบอก
หมอทำ
จัดเด็
ทำเป็นอ้ายนะครับ
ครับ
แม่นปีเดียวกันบ่จัก
ช็อตเก่าแล้ว
บ๊อบทำเป็นอ้าย
ลูกชิ้นจักปี
เจ็ดปีปลาย
ชิ้นมันเรียนตำลังโต
ห้องแปดแปด
ไล่ล้างกันนั่งนะ
เลื่อนกันประมาณสองสามเดือนนะ สี่ห้าเดือนเลยแหละ มาค้ามมัน เดือนนึงเฮ้ย
มาข้ามคนเดือดยังไง
บังคับเกินเดือนยังไม่ลง
สิบสอง
เดือนสิบสอง
จอง
สอง
โอ้ยเลื่อนกันเดือนเดียวแล้ว
เดือนเดียว
มึงเกิดเดือนยัง
ยิ้มเกินเดือนหนึ่ง
เกิดเดือนหนึ่ง ตัวเกิดเดือนสิบสอง
เอาเกิดเดือนนั้นเดือนนึง
เอ้าโตเกิดเดือนสิบสองปุ๊บแล้วฮอดเดือนหนึ่งมาหมอชินก็เกิด
อืมมันรู้ว่าเป็นสาม
สิบเอ็ดเดือนบ่
โตก็เกิดก่อนอ้าย
เป็นเทศเลยได้บ่ได้เอาหมอลง มือหนาไปซื้อหมอ
น้องแม่มันจะมันเจ็บ
อืม
ใครอยู่มันอยู่ผู้เดียวมัน
ไอ้กิน เมื่อคืนก็ต้มกับเปียกบ่บ่ปากเลยโมเห็ด
เงินคำก็ใช้ง่ายนี่
สีด้านบนแม่บอก
อืม
มีกันชื่อแล้วก็ไปซื้อซอง
คำลูกไม่เอกกินมาม่า
อิ่มแล้วพี่น้อง
อืมเย็นสบาย
อยู่แถวเฮือนน่ะมันชนะหมู่เบิดแถวเฮือนน่ะนับแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่มันบ่ได้สอ
อืมเย็นสบาย มันคือแซ่บใช่เนาะจีหลอ ขอหน่อยจากโต สองโตเด้อ
เจ๊เอาหมด แรกว่านี่ก็กินเนาะ
บอกว่ามันแซ่บ มันเป็นน้ำกินอยู่เสียงเครื่องบ่มันเปลี่ยนบรรยากาศ
มันมา
เมื่อไหร่จะไปกินอยู่ป่าบ้างเลย
หาเป็ดมาปิ้งหาไก่มาปิ้งนะเฮ้ย
โอ้ยแซ่บเลย
ไปไปกับเฮาไอ้ประสาน
หาใส่
โอ้ย
และเพียงเบาดาวนี่นะ
เป็นมาบ้านเขาขอซื้อไก่นะ
มาปิ้งคักๆเลย
อืม
ยังบ่วิทย์นี้กี่หรออยู่เดี๋ยว
เอาบ่อยากหยุด ขายกระท่อมอยู่เลย
ไอ้สมมันนะบ่ สมปลา สมปลาน้อย
เพิ่นหยุดจักสิเฮ็ด
มันจะ
บ่มีค่าข้าวเลยขายแล้วหมูน่ะ
ยังยังมาหาผมค่ะ คนหนึ่งกับตัว
เออ
หาพ่อค้าเงินบาท
ตั้งเด้ไปแล้วหมด
อืม
มักจุกปลาอยู่กลางทุ่งบานนี้โอ้
บ่มีบ่
อ้อมได้บานนี้
บอกว่าสิไปฟาดกันหน้า
เสียมได้หรือเปล่า
ห้าว่าเป็นเจ้า
เดี๋ยวก็นะเปิดป้านแบบบนดินมันจะมีไง
ดูดิ
อืม
ไปไทยหน้ามึงนะข้าวมุก
พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวเพียงเท่านี้เนาะ
มึงโทรหามึง ว่ามึงมาส่งให้อยู่เห็น
อืมพออื่นเขาค่ะ
เอาว่าโทรโทรไปมึงมาส่งอยู่บ้านเลย
เอาไปเอามีดให้เลยไหมครับ
โทรดีว่าเด้เรากันโทรเด้
เออมึงนะนะ
กินข้าวอยู่เตียงกลางนา
เหลือสิบตุก
แบบอู้เย็นแห้งพี่น้องแล้วก็
แล้วได้โทรหามักกันนะ
พากันนอนนอนแห้งเป็นคนกินรอ
สำหรับ
ไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
ปลากระต้มบ่
สำหรับไปส่งให้อยู่โคตรว่า